ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กนะครับ ที่พรานนก
มาเย็นแล้ว
นี่บรรยากาศภายในร้านครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กที่พรานนกเจ้าแรกนะครับ มีหมูสเต๊กขายอยู่ด้านหน้าด้วย
ไม่มีปลั๊กไฟได้ยังไง เวลาเราไปนั่ง อ๋อโล่ที่เขา
หมูสเต๊ะแบบหมูครับ เป็นไงบ้างอ่ะ คิดนานอ่ะ <laughs> ชามเล็ก10ไม้ครับ สเต๊ะเนื้อครับ นะครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเนื้อ
อืม ไม่เหนียวเลย
โอ้ซูมไปเจอปากพอดีเลย เป็นไงบ้างแมว สเต๊ะเนื้อ
เนื้อไม่เหนียว
เนื้อไม่เหนียวดีนะ
ชิมกันแม่
อันนี้เป็นหม้อไฟ หม้อไฟที่นี่เท่าไหร่เมา
280
ใส่ทุกอย่าง280นะครับ แล้วลองดูดิ คีบหน่อยอ่ะ
ไม่มีที่
ตะเกียบไง มีลูกชิ้น ลองดูตัวอื่นนะ เครื่องเขาก็เยอะดีเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวต้องลองชิมครับ
แต่ไม่มี
ต้อง
กระบวยให้
ที่นี่ไม่มีพริกขี้หนูนะครับ ก็จะเป็นพริกตำ ก็ได้ความเผ็ดไปอีกแบบครับ